ข้าชื่อโมลาน เรียนวิชาปลุกปลุกปาน
ข้าชื่อสานนท์เป็นคนเรียกหลงปาน
ข้าชื่อวิเชียรเซียนยิงธนู ยายพวกท่านจึงมาเดินอยู่เช่นนี้ มิรู้หรือว่าที่นี่มียักษา
ไม่ระวังอาจจะโดนควักลูกตา
และอย่าหาว่าพวกข้าโม้ไม่จริง
พวกข้าโดนเนรเทศออกจากพระนคร เนื่องด้วยพวกข้าเรียนวิชาไม่ตรงตามประสงค์ของท่านพ่อ
แล้วท่านไปเรียนวิชาใดยายจึงโดนขับไล่มาเช่นนี้
ข้าเรียนวิชากระบี่กระบอง ส่วนพี่ข้าเรียนวิชาเป่าปี่ แต่เห็นอย่างเนี้ยวิชาเป่าปี่ของพี่ข้าก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
งั้นขอให้พวกข้าได้รับฟังสักนิดเถิด
ได้สิเดี๋ยวข้าจะแสดงให้พวกเจ้าได้ดู
ไพเราะ ฉันอ้อล้อหูค่าอะไรช่าง มีใครรู้บ้างว่าที่มาของปีนั้นอยู่ที่ใด อยู่ตรงไหนกันนะ พี่ขุนแผนพี่ขุนแผนรู้ไหมจ๊ะว่าที่มาของเสียงปีนั้นอยู่ที่ไหน
พี่ไม่รู้หรอกจ้ะว่าเสียงปี่มาจากไหน แต่พี่รู้ว่าหัวใจของพี่อยู่ที่น้องคนเดียว
มีใครรู้ไหมจ๊ะ มีใครรู้ไหมจ๊ะ เสียงปีนั้นอยู่ที่ไหนนะ อ๋อ เห็นแล้ว
เจ้าจะมาที่ทำไม
ก็มาเอาเด็กพี่ไปอยู่ด้วยนะสิทรงเป่าปี่ได้ไพเราะถึงเพียงนี้วอนท่านพี่เป่าอีกทีได้ไหมคะ
ไม่ข้าไม่ไปกับเจ้าหรอกยักษ์
อย่าขัดขืนน้องหน่อยเลยค่ะ อันตัวน้องไร้คู่ที่สูงส่งเป็นสาวพรหมจารีไม่มีผัว ถึงเป็นยักษ์ยังไม่มีราคีมัวเพราะทรงกลัวตัวน้องด้วยเหตุใด สวยขนาดนี้ มาเถอะค่ะมาค่ะมาค่ะ
ท่านพี่พายหายไปไหนนะท่านพี่ ท่านพี่ เอ๊ะนี่มันรอยเท้าของ
ยักษ์นี่สงสัยเด็จพี่ของท่านมันโดนจับเป็นแน่แท้เราไปตามหาท่านพี่กันเถอะ
หลับแล้ว เปิดเพลงก่อนแล้วกัน ออกไปหาอาหารอยู่ดีๆก็ได้สามีกลับบ้านมาตั้งหนึ่งคน หล่อเข็ดฟันอะไรเช่นนี้ เห็นแล้วอยากจับท่านพี่เลย ช่างเถอะค่ะ แต่คืนท่านพี่เห็นน้องในสภาพนี้คงไม่ดีแล้วแน่แท้ ถึงจะสวยขนาดนี้แต่ก็คงยังสวยไม่พอ ด้วยพลังแห่งจันทรา เปลี่ยนร่างข้าณบัดนี้ ผิดทาง สวยพอไหมคะ
หล่อเหลือเกิน
เจ้าเป็นใครน่ะเพราะเหตุใดข้ามอยู่ที่นี่นายยักษ์จับตัวข้ามาไม่ใช่หรือ
น้องเองเพคะท่านพี่ ไม่มีอะไรต้องกลัว อยู่กับน้องรับรองว่าแซ่บนัว มาเป็นผัวน้องซะดี
แต่ถ้าเจ้าหมดรักในข้าแล้วคงไม่แคล้วจับข้ากินเป็นแน่
ๆโถโถโถฉันพี่ก็ ฉันรักจริง น้องก็กินไม่กี่ส่วนหรอกพี่คะ
ถึงเป็นยักษ์ ก็เอาวะ
8 ปีผ่านไป บอกแล้วว่าอยู่กับน้องอ่ะแซ่บนัว
แซ่บเวอร์เลยจ้ะที่รักของพี่ ตัวน้องนี้มีเสน่ห์ปลายจวักพี่เห็นแล้วรัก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 อ่ะ
แหมพี่ก็ น้องเขินนะนี่คะ
พ่อครับแม่ครับทำอะไรกันอยู่ครับ
ลูกมาแล้ว งั้นน้องขอตัวไปหาผลไม้รากไม้ก่อนนะไหมคะ
จ้าเดี๋ยวพี่ไปส่ง
พ่อแม่ข้าช่างน่ารักกันจริงๆเลย อ๋อขอแนะนำตัวนะครับ อันตัวข้าสินสมุทรสุดหล่อผลผลิตแห่งพ่ออภัยผู้ทรงศรี มีแม่เป็นผีเสื้อหน้าตาดีชีวิตนี้ช่างแสนสุขเสียนี่กระไร ฮะไหนๆท่านแม่ก็ออกไปหาอาหารแล้ว ข้าเด็ดแม่ไปหนีเที่ยวดีกว่า ว้าวนี่หรือคือทะเลทำไมยังสวยงามยิ่งนักดูสิมีแต่อะไรสวยๆงามนั้นเลยทั้งหมึกกุ้งปูปลาหอยด้วย ไอ้นั่นเป็นตัวอะไรอ่ะ ไปจับมาดีกว่า
โอ้ยอย่าจับข้าโอ้ยโอ้
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
ย ปล่อยข้าเดี๋ยว
จับแม่ให้พ่อดูดีกว่า
โอ้ ยช่วยด้วย
ท่านพ่อ
ช่วยด้วย
ท่านพ่อ ท่านพ่ออยู่ไหน
ปล่อยข้านะ
พ่อ ท่านพ่อข้าจับตัวอะไรมาได้ก็ไม่รู้
ไปจับมันเถอะลูก เรื่องนี้เนี่ย ถ้าท่านแม่รู้เจ้าคงจะโดนตีส่วนตัวพ่อนี้ก็คงโดนจับกิน
ทำไมต้องจับกินด้วยเหรอครับ
สินสมุทรลูกพ่อ มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าไม่เคยรู้มาก่อน แม่ของเจ้าเขาเป็นเชื้อผีเสื้อสมุทร ขึ้นไปฉุดฉวยบิดาลงมาได้จึงกำเนิดเกิดกายสายสุดใจจนเจ้าได้8 ปีเท่านี้แล้วไปเปิดประตูคูหาถ้าเขาเห็นตายหรือเป็นขว้างให้ถูกเลยลูกแก้วแม้สินสมุทรสุดสวาทพ่อคลาดแคล้วไม่รอดแล้วถูกลงก็คงตาย
แม่ข้าวจะสวยขนาดนั้นจะเป็นยักษ์ได้อย่างไร
ก็ร่างสวยๆที่เจ้าเห็นน่ะคือร่างแปลงของนางอย่างไรล่ะ
ท่านแม่หลอกข้าโกงข้าทั้งชีวิต
พ่อทนอยู่กับแม่เจ้านานไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว8 ปีพ่อทนเสแสร้งแกล้งรักแม่เจ้ามามันมากเกินพอแล้วพ่ออยากหนีลูก ลูกจะไปกับพ่อไหม
ขอรับคุณพ่อลูกจะไปกับพ่อครับ
จากเรื่องที่พวกท่านพูดมาซึ่งข้าเองก็ไม่ได้แอบฟังหรอกนะ ข้ามีข้อเสนอ หากท่านปล่อยข้าไปในตอนนี้ข้าจะช่วยท่านหนีนางยักษ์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  ห่างจากที่แห่งนี้เป็นเวลา3 วันมีเกาะแก้วพิสดารที่ท่านสามารถหลบนางยักษ์ได้อย่างปลอดภัยไร้ห่วงท่านจะปล่อยข้าไปไหม
ก็ได้งั้นข้าจะปล่อยเจ้าไป แล้วข้าต้องทำอย่างไรบ้าง
ท่านจงไปหลอกล่อให้นางผีเสื้อออกจากถ้ำเป็นเวลา3 วันแล้วข้าจะไปรอท่านที่โขดหินใหญ่ไปแล้วนะท่าน